ทักทายเพื่อนมิตรทุกท่านนะครับผม วันนี้เป็นการเทสโดรน หลังจากที่ส่งซ่อมมาแล้วนะฮะ จะดูว่าหลังจากซ่อมใหญ่ไป ประสิทธิภาพโดรนของเราที่ใช้มานานมาก 3 ปี จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามดูอยู่ ช่วยแจ้งผลรับชมมาด้วยนะฮะว่าที่ท่านชมอยู่เป็นไงบ้าง อันนี้เราไลฟ์สดผ่านโดรน เนื่องจากว่าเราส่งซ่อมนะฮะ ซ่อมมาแล้ว ถือว่าเป็นซ่อมใหญ่เท่าที่เคยใช้มาเลยแหละ จะดูว่าประสิทธิภาพหลังจากซ่อมใหญ่ไปจะเป็นอย่างไรบ้าง เลย ทดสอบแล้วก็อยากจะเล่าโปรเจกต์ใหม่ให้พี่น้องฟังด้วย นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษวังน้ำเขียวนะฮะ ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ที่จะเล่าสู่ฟังพี่น้อง ขณะเดียวกันก็จะ test ประสิทธิภาพโดรนลำนี้ที่เราส่งซ่อม นะครับ ซอฟต์แวร์ต่างๆประสิทธิภาพการใช้งานยังคงเหมือนเดิมหรือไม่ จะไปดูกันนะครับ แปลงนี้จะเล่าให้พี่น้องฟังนะฮะ เป็นแปลงที่เราจะเริ่ม โครงการใหม่ ในพื้นที่ลักษณะลาดชันนะครับ เป็นที่ลาดเอียงภูเขา เราเกิดแนวคิดว่า ช่วงโควิด เราต้องหยุดการเดินทางกักตัวอยู่บ้านนะครับ อยู่ฐานที่มั่นอยู่หลุมหลบภัยของใครของมัน เราก็เลยจะ มีโครงการดีๆ ได้ทำในช่วงโควิดนี้เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะ ใช้ประสิทธิภาพโดรนตัวนี้ซึ่ง หลังจาก ที่ส่งซ่อมมาแล้วเป็นอย่างไร จะเห็นพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับเป็นลักษณะพื้นที่ ลาดเอียงภูเขาเชิงเขานะฮะ ตอนนี้เราทยอยตัดแต่งกิ่งไม้ไปแล้ว ลักษณะมันของเดิมเนี่ยจะมีต้นไม้หลากหลาย ทั้งที่เป็นไม้เนื้ออ่อนและไม้เนื้อแข็ง ตอนนี้เราก็ ค่อยๆทยอยตัดสาง โดยใช้เลื่อยมือนะครับเป็นหลักตอนนี้ ต้นมะขามกระดาน ก็ถูกตัดแต่งนะครับ แล้วก็แยกฟืนต่างๆไว้ ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กรวมทั้งปลายยอด กำลังทยอย ตัดสาง โดยใช้กำลังแรงงานเป็นหลักเลยนะฮะยังไม่มีเครื่องจักรเข้าทำงานตอนนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นของเล่นใหม่นะฮะ ประมาณ2ไร่ เรากำลังเริ่มโครงการ ทำหลุมพอเพียงหรือว่าทำคลังอาหารให้กับพืช ช่วงโควิดนะครับเราไม่ได้เดินทาง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดยังรุนแรงอยู่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเราได้พักแล้วก็ได้ปรับปรุงพื้นที่ไปในตัว จะให้ดูบันทึกภาพไปด้วยนะผมจะบันทึกภาพฟุตเทจเหล่านี้ไว้เพราะว่าผมจะต้องเก็บเป็นประวัติการทำงาน แล้วก็จะเป็นประวัติแปลงด้วย ลักษณะพื้นเดิมพื้นที่เดิมเนี่ยมันเป็นต้นไม้ หลายประเภทหลายชนิดมาก ทีนี้ถ้าเราจะทำสวน ผสมผสาน ทำหลุมพอเพียงหรือว่าจะปลูกพืช ต้องตัดสางก่อน ต้องเคลียร์ข้างบนให้ได้ก่อน ตอนนี้ก็กำลังทยอยเคลียร์ นะครับ ใช้กำลังแรงงานคนเป็นหลักแล้วเนี่ย ก็ตัดสางตัด แล้วก็ ถอนฟืน เล็กกลางใหญ่ปลายยอด เพื่อจะเปิดแสงให้โปร่ง แล้วกิ่งไม้เหล่านี้นะฮะจะถูกใช้ประโยชน์ในการทำเพอร์มาคัลเจอร์ ด้วย กิ่งขนาดใหญ่ จะเป็นเพอร์มาคัลเจอร์รองก้นหลุม ขนาดกลางขนาดเล็ก จะถูกเผาด้วยเตาตายักษ์ทำถ่านบำรุงดิน ซึ่งค่อยๆทยอยทำไปนะฮะ ไม่รีบร้อน ให้เห็นว่าการมีต้นไม้นี้ได้ประโยชน์ทุกส่วน ขอให้เป็นต้นไม้ เนื้ออ่อนเนื้อแข็งเนื้อกลางก็ได้หมดอะ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ประโยชน์ให้หมดเลย ทั้งส่วนปลายยอดก็จะใช้ประโยชน์เหมือนกัน งั้นงานนี้ต้องใช้เวลาหน่อย เอาชัวร์ๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน จะเก็บรายละเอียดในแปลงให้ชัวร์ๆไม่ต้องรีบร้อนทำหลุมแบบอย่างดีเลย นั้นกิ่งไม้เหล่านี้จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับเรา จะไม่มีการเผานะฮะเราจะไม่เผา เราจะตัดสาง แล้วก็ เอาไปใช้ประโยชน์แปรรูปในลักษณะต่างๆท่อนใหญ่ จะไปรองก้นหลุมทำเป็นเพอร์มาคัลเจอร์ ท่อนขนาดกลางขนาดเล็กจะเผาด้วยเตาตายักษ์ ทำเป็นถ่านบำรุงดินเพื่อรองก้นหลุม ส่วนปลายยอดก็เช่นเดียวกัน เราจะ เอาไป หมัก ไว้ที่ในหลุมเลยนะครับ แต่ขั้นตอนของช่วงนี้เราต้องตัดสางก่อน ตัดสางกิ่งไม้ ตัดสางต้นที่มันเป็นไม้เนื้ออ่อน ส่วนไม้เนื้อแข็งบางอย่างเราจะเก็บไว้เช่นต้นมหาด เราจะเก็บไว้นะครับ อันนี้โปรเจกต์นี้ระยะยาว จากประสบการณ์ที่ผมทำหลุมพอเพียงหรือว่าทำคลังอาหารให้กับพืชเนี่ย ที่คลอง 13 ปทุมธานีปรากฏว่าได้ผลดีมาก แต่การเตรียมหลุมจะช้านะครับเราไม่รีบร้อน เราจะค่อยๆทำไป ตอนที่ทำที่คลอง 13 ปลูกกล้วยนะครับระยะ 4x4 แล้วปลูกเป็นไม้ป่า ตอนนี้แปลงนั้นสำเร็จลุล่วงเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราได้กินกล้วยอย่างดีมาเลย 4-5 ปี กล้วยเริ่มโทรมลงไปนะครับ เมื่อกล้วยโทรมต้นไม้ป่าผมก็ทดแทนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สำเร็จเป้าหมายแปลงนั้นกลายเป็น โมเดลที่เราตอบโจทย์ว่าการทำหลุมพอเพียงหรือว่าทำคลังอาหารให้กับพืช ได้ประสบความสำเร็จ ซึ่งระหว่างที่เรารอไม้ป่าจะโตเราก็ได้กินกล้วยไปแล้ว 4-5 ปี นั้นแปลงที่คลอง 13 เป็นโปรเจกต์ที่เราทดลองทำและมันได้ผลดี แต่แปลงนี้ที่วังน้ำเขียวเราจะทำเป็นสวนผลไม้ นะครับ โดยใช้กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงก่อน กล้วยเป็นโครงสร้างหลัก ระยะกล้วยจะประมาณ 4x4 ระหว่างกล้วยจะเป็นผลไม้หลากหลายอย่าง อยากกินอะไรก็ปลูกตามนั้น ซึ่ง เราก็วางโปรเจกต์ไว้ หลายชนิดนะฮะไม้ผล เงาะทุเรียนลองกองมังคุดทุกอย่าง มะนาวมะกรูดพันธุ์ดีๆฝรั่งพันธุ์ดีๆ ขนุนพันธุ์ดีๆจะถูกเอามาปลูกที่นี่แหละ อันนี้เป็นคือความฝันไว้ว่าจะทำให้มันสำเร็จ ซึ่งเรามีที่ตรงนี้ประมาณ 2 ไร่ นะครับเป็นที่เชิงเขา แต่เนื่องจากว่ามันมีต้นไม้ใหญ่อยู่เยอะก่อนแล้วต้องมีการตัดสาง แล้วก็เตรียมเอาไปใช้ประโยชน์ในลักษณะต่างๆอย่างที่เล่าไปนะฮะ ท่อนกลางท่อนใหญ่อะไรเงี้ยก็จะไปลองก้นหลุมทำเพอร์มาคัลเจอร์ นี่จะเห็นภาพมุมสูงเรา ทดสอบโดรนไปดีตัวนะครับพี่น้อง ช่วยแจ้งผลรับชมมาด้วยนะฮะว่าภาพเป็นยังไงเสียงเป็นยังไง คือเราส่งซ่อมโดรนตัวนี้นะครับหลังจากประสบอุบัติเหตุตอนไปเหนือครั้งที่แล้ว นะครับไปชนต้นไม้ เสียหายไปพอสมควร อันนี้เราส่งซ่อมเอากลับคืนมา ก็จะได้ทดสอบประสิทธิภาพโดรนตัวนี้ เราใช้มันเป็น คู่ชีพมา 3-4 ปีนะครับ ผมใช้โดรนตัวนี้มา 3-4 ปีแล้ว ก็เลยทดสอบการไลฟ์สดผ่านโดรน และก็เล่าโปรเจกต์ให้พี่น้องฟังว่าการทำหลุมพอเพียงหรือว่าการทำคลังอาหารให้พืชโดยการขุดหลุมใหญ่ๆนะครับ หลักคิดเดียวกับการทำเพอร์มาคัลเจอร์ ขุดหลุมใหญ่ๆ แล้วก็ เตรียมอินทรีย์วัตถุลงในหลุมอย่างดีเลย ทั้งเศษไม้ท่อนไม้อินทรีย์วัตถุเท่าที่เรามีทุกชนิด เราจะมาใช้ประโยชน์ทำเป็นหลุมพอเพียง ทำเป็นคลังอาหารให้กับพืช ซึ่งเราเคยทำมาแล้วที่ปทุมธานีนะฮะที่คลอง 13 แต่โปรเจกต์นั้นผมปลูกป่า แต่เริ่มต้นด้วยกล้วยนะฮะเอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงก่อน แต่การเตรียมหลุมนี่สำคัญ ก็จะไม่รีบร้อนจะทำไปเรื่อยๆ ก็ กะว่าอย่างน้อยก็3 เดือนนะกว่าจะเตรียมหลุมเตรียมอะไรกว่าจะเคลียร์ลิ่งต้นไม้เสร็จ เพราะเท่าที่เราเห็นในภาพนะฮะมันจะมีต้นไม้ หลายไซส์เลย ทั้งเล็กกลางใหญ่ ซึ่งต้องมีการตัดสาง ต้องมีการเคลียร์แล้วก็เอากิ่งไม้เหล่านั้นแหละเอามาใช้ประโยชน์ในการทำหลุม ในการใช้ประโยชน์ทำอินทรีย์วัตถุต่างๆ เราจะไม่ทิ้งเลยนะฮะ อันนี้ก็ถือโอกาสบันทึกเก็บภาพ footage ไปด้วย เก็บภาพในระหว่างที่กำลังปรับเปลี่ยนพื้นที่ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันดูซิว่ามันจะสำเร็จไหมนะฮะวันนั้นผมจับ GPS ไว้พื้นที่นี้ประมาณ2 ไร่ 3 งาน แต่เอาเข้าจริงๆปลูกต้นไม้ก็คงจะไม่ได้มากมายเพราะไม้ใหญ่บางชนิดเราจะเก็บไว้ เราจะไม่ได้สางหมดทั้งหมดนะฮะเราจะเก็บไว้บางส่วน คือไม้ใหญ่กับไม้ผลเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้แต่ว่าไม้ป่าเนี่ยอยู่ห่างๆ อย่าไปปลูกชิดกันมาก นั้นสวนไหนที่จะทำไม้ผลเนี่ยจริงๆไม้ป่ากับไม้ผลมันอยู่กันได้เพียงแต่ว่าเราต้องเว้นไม้ป่าให้มันห่างไว้หน่อยอย่างน้อยก็8 ถึง 10 เมตร แต่นี่โปรเจกต์ผมคร่าวๆเนี่ยผมจะปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงก่อนนะฮะกล้วยก็ประมาณ4 คูณ 4 เมตร ในระหว่างกล้วยก็จะเป็นไม้ผล แต่ทีนี้ประเด็นที่ผมเล่าวันนี้คือจะทำหลุม เตรียมหลุมอย่างดีแล้วก็ใจเย็นๆนะฮะมันก็จะเหลือพื้นที่ ไม่เท่าไหร่ ถ้าในพื้นที่1 ไร่เนี่ยเราปลูกกล้วย4 คูณ 4 เมตรนะฮะ1 ไร่จะได้กล้วยประมาณ100 ต้น นั้นในระหว่างกล้วยห่างประมาณ2 เมตรเราก็จะได้ หลุม ไม้ผลอีกประมาณ100นะครับ นี่คำนวณคร่าวๆนะฮะ แต่ที่นี่เราเห็นว่ามันมีไม้ใหญ่อยู่เยอะพอสมควรนะ มันก็คงจะไม่ได้เป๊ะๆเท่าไหร่เราจะต้องหลบเลี่ยงไม้ใหญ่ ตัดสางเอามาใช้ประโยชน์ ก็ซึ่งว่าได้ดีนะฮะการมีต้นไม้เนี่ยเราจะเอาต้นไม้เหล่านี้แหละมาทำปุ๋ย ท่อนใหญ่เราจะเอาไปทำเป็นเพอร์มาคัลเจอร์รองก้นหลุม นะครับ ท่อนเล็ก เราก็จะบดย่อย เราจะมาเผาเป็นเตา เป็นถ่านบำรุงดินด้วยเตาตายักษ์ นะครับ มันก็จะมีส่วนพื้นที่โล่งๆว่างๆอยู่พอสมควรแหละ ซึ่งก็ไม่ต้องซีเรียสนะฮะว่าจะต้องไปสางป่าทั้งหมดจนเฮี้ยนเตียนโล่งนะฮะไม่ต้องไป ทำขนาดนั้น เพียงแต่ว่าต้องตัดสางแค่นั้นเอง ต้องตัดสางแล้วก็เอามันมาใช้ประโยชน์ซะเลย นะครับ ก็เล่าให้พี่น้องฟัง คร่าวๆแล้วก็ทดสอบโดรนไปด้วย โอเคนะฮะ คาดว่าพี่น้องคงจะส่งข้อมูลมาเรื่องสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะ เราทดสอบโดรนเพราะว่าเราส่งซ่อมนะครับพี่น้อง โดรนตัวนี้ทำงานกับผมมา 3-4 ปี เพิ่งประสบอุบัติเหตุที่ไปเหนือครั้งที่แล้ว ก็ได้ส่งซ่อมแล้วก็เอากลับมา ใช้ใหม่ ก็คิดว่าน่าจะ ไลฟ์สดผ่านอยู่มั้งเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่ติดตาม แล้วก็เล่าโปรเจกต์เรื่องการทำหลุมพอเพียง พร้อมๆกับการทำคลังอาหารให้กับพืชโดยการขุดหลุมใหญ่ๆ ผมกะว่าจะขุดหลุมประมาณเมตรคูณเมตร ขุดหลุมเมตรคูณเมตรแล้วก็ เอากิ่งไม้ขอนไม้ทั้งหลายที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ที่กำลังตัดสางอยู่เนี่ย เอาลงในหลุมหมักสัก 2-3 เดือน นะครับ ก็คิดว่าเรามีอินทรีย์วัตถุเยอะแยะเลย สบายมากนะครับงานนี้ ก็ค่อยๆทำไปในช่วงที่กักตัว โควิด -19 มาเยือนครั้งที่2ก็ถือโอกาสได้ทำงานในพื้นที่ และพักผ่อนไปในตัวด้วยนะครับ รอดูโปรเจกต์นี้เพราะว่าภาพวันนี้ผมจะเก็บเป็น footage ไว้ แล้วก็จะเก็บความเปลี่ยนแปลงเป็น step ขั้นตอนมันจะเป็นยังไง เราจะทำแบบมืออาชีพนะฮะทำแบบมืออาชีพเลย ทำแล้วหวังผลไม่ได้ทำแบบปลูกทิ้งปลูกขว้างนะ คือทำโปรเจกต์ครั้งที่1ที่คลอง 13 ปทุมเราทำสำเร็จมาแล้ว ก็คิดว่าที่นี่ก็จะท้าทายอีกแปลง ประมาณ2ไร่3งาน นะครับ step นี้ สางป่าก่อนโอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน ที่แจ้งผลรับชมและที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม ขอบคุณนะครับ รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม